พลังทั้งหมดมันเป็นเพราะฉันที่ทำให้เรื่องนี้มันยุบ ก็อีกอย่างนึงอะนะเฮ้ออุ้ยใครมันยิงมาวะ นี่แน่ยึดปืนฮ่าฮ่าฮ่ายึดปืนของข้าเลยอันนี้จะเอาอะไรมาสู้ จำได้นะครับไม่แน่ ลงซะ
เอาละนอนไป
ไม่ไหวละดูมันเลย อ้าวไม่ใช้ไม่ได้แล้ว
เอามีพยาน
ฟิวโอ้หูจะแตก
ยืนรออะไรอยู่สิทำให้มันสำเร็จสิ
พังหมดแล้วจะทำได้ยังไง
แล้วก็ดูแลแผนสองสินะ ยก ไปเลย รักกันเลยแฮะ
เดี๋ยวก็เสร็จกันแล้วแฮะ
ไปแล้วนะครับเนี่ย
โอ้พุ่งมาพอดีเลยแฮะตาย
สวัสดีสุภาพบุรุษมาช้าหน้าไปจิบกาแฟมา
แม่งเลย
ไง
ตาดีสติให้จังเลยเอาแล้วแล้วมีสติหน่อย งานนี้ไม่ได้ง่าย
เสียงอะไรนั่นน่ะข้างนอกเลยแฮะ
แกเห็นเหรอที่จะสู้ฉันได้ฮะ งั้นก็เอานี่ไปซะ
ไม่ไม่ไม่ของแบบนี้อันตรายนะอย่าจับของอย่าจับของอันตราย
โอ้ปากไปเลยกูไม่ใช่เด็ก
โอ้ยเจ็บเว้ย
สู้เขาไททันดิวแมน
ไอ้ โมโหเว้ย เอ้ยเอาไปสักสองคอน เสียบกลางนี้เลย เอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยทนไม่ไหวเว้ย เจาะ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 
โอ้ยต้องรีบขึ้นแล้ว ไม่งั้นมันจะโอ้ เฮ้ยเสสวรรค์มันคานเออเอาเอา อีกแล้วเอ้ย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปล่อยฉันนะ
ไปเลย ที วี Woman เลยรับทราบ
โอ้ทำไมสีชมพูมันหวานแหววขนาดนี้
จังหวะนี้เลยเอามันออกมาเลย
นี่มันเสร็จได้แล้วนะครับ โอ้ ไหนก็เสร็จแล้วเหรอ
ไปก็ไปไปก็ไปไปก็ไป หนีแล้วไปหนีแล้วไป
ก็จะปล่อยให้เป็นง่าย
โอ้ยจบแล้วล่ะเอ้ยฉันคุยแล้วเหรอ
กลับแล้วนะ
ๆเหนื่อยเต็มทีละผมกลับบ้านก่อนแล้วกันไปพักอาบน้ำ
นี่ฉันทำร้ายพวกพ้องของตัวเองฉัน
เยี่ยมไปเลยลูกพี่
ไม่อะฉันไม่เยี่ยมอีกต่อไปแล้ว ฉันผิดเองที่ต้องให้เรื่องมันบานปลาย